ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทย รับสมัครช่างตัดต่อประจำสถานี เมืองทองธานี สอง ตำแหน่ง หากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สาม เก้า เก้า สอง เก้า
นายรัฐพลธุรพันธ์ในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยปลัดอำเภอ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอผักไห่ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าดินแดง และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอผักไห่ ได้นำถุงยังชีพพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลท่าดินแดงหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่แปด จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า หลังคาเรือน สำหรับพื้นที่ตำบลท่าดินแดงถือเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ แนวริมแม่น้ำน้อย ซึ่งจะประสบอุทกภัยเป็นประจำ และเป็นพื้นที่แรกๆที่จะได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยา ในระดับที่มากกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนสถานการณ์ในขณะนี้ เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ โดยนายอำเภอผักไห่ได้เน้นย้ำให้ฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน คอยแจ้งเตือนประชาชนและเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทันที